นั่ง
เห็นปะ
แสบในหมู่ลิน
มาเลย
เอ้ยน้ำนึ่งมาลินนำ
มาเต้นสวยลูกหมูมันหอมก่อนเลย
เบิ่ง ในหมู่ละ
ถอดรองเท้าซะลูก
ไอ้ถอดรองเท้าก่อนเลยเข้าบ้านแล้วนะเร็ว อู้เสือสุดลายคือกันเดี๋ยวน้องมื้อนี่
อุ้ย
ลายสีลุงก็กัน <laughs> อเล็กปั้นหลอด เอ้ยมาลินนำแล้วเสื้อเปิดเฮ้ยเฮ้ยที่เราไดโนเสาร์เอ้ยโพโล ฮะ
ห้องน้ำเพชรได้นะ
แสบ แสบยานไดโนเสาร์
ไม่กลัวลูกไม่กลัว
เบิ่ง อุ้ยยานหนูหรือยานได้ผือ
ของเล่นลูก
ของลินนี่มันของเพิ่ง
ถ้าของเพิ่มโจทย์ใหญ่ก็ยาก
เออ
ทางส่วนดากไดโนเสาร์เลย
แสบยานมันหองดังหมดเหรอ มากอดคอแม่อยู่
เฮ้ย
มียานมียานแม่ คนขี้ดื้อยานไดโนเสาร์
มาเต้นอยู่ถอดรองเท้าก่อนลูก
หมูมาลินนำ เหมือนว่าหมูตีกลอง
ที่มือเอ่ย
เออหมูตีกลอง หมูตี
อ่ะนั่งลงแล้วไดโนเสาร์เสาหองละลินนะเอ้ย
เอาเพลงอีมอนโมนให้น้องนี่ อีหมอลำน่ะไม่มีบอก
อยู่แม่
มันเดินหนึ่ง
อีนึงน่ะแม่
ร่อนยาน
เออ <laughs> หลายเพลงเลย มียานรู้ยานยานไปเลยไดโนเสาร์ก็ซื้อ ฮุบก็ซื้อ
ของยาน
ของเล่นลูก
ไอ้พวกเนี้ยแบบตามไป
ดินสางแทนยานไดโนเสาร์นั่งลงลงไปเหยียบขายายากระเจียบหรอวะ
นั่งลงนั่งลงนั่งเรียนนำกันน่ะ
เห็นบ่เห็นบ่
กลัวบ่ลูก <laughs> เฮ้ย
น่ะเล็กญาติของเล็กน้อยดิน
เมื่อเอาไปไว้ถ้าผูกอะไรกับ
อ่านใจ
เมื่อ เร็วเล็กเมื่อเพิ่นวะ
โอ้ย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 
ไม่กลัวลูกไม่กลัวไม่กลัว
ยานไดโนเสาร์ไล่เอ้ยมือไอ้ทิพย์น่ะมือว่าจัน
ยาย
เออ
ไว้
เอาไปไว้ผูก
เอาไว้
เอาไดโนเสาร์ไปไว้นอกเอาผูเพิ่นเว้านะ
เออเอ้ยบังแล้ว
ดีเอาไปแล้วไดโนเสาร์ไปแล้ว
มันมีการคน
มาทางผีนึงนะมาเปิดอะไรให้น้องมึงดูให้มันเป็นเจริญ
เดี๋ยวโบ
เออเอามาเอาเนี่ยเอามาน้ำจะว่าไดโนเสาร์
จากร้านแนวมันยานเต่าอโลมันนั่นนี่
ไม่กลัวบ่ลูก มือเอ้ย
ทิพยานไดโนเสาร์
อยู่พี่เปิดสิลูก
น้ำพี่ กดมันมีแบบงาน
นี่
โอ้
พูน
อุ้ยมันเต้นอยู่บ่เนี่ยเป็นเพลงมานี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันเลิน
โอ้ อุ้ยนี่สวย
อย่างนี้นะ ผีเสื้อมีผมเลย
อุ้ยมีผีเสื้อด้วยลูก
มีเองหน้าฟ้าผีเสื้อหน้าฟ้า
อุ้ย
นี่ปีกนี่มีปีก
บอกเดี๋ยวเพิ่งรู้แม่ตัดเต้า
ปีกสัญญาณ
ทิพย์จะกด
เอาลูกทางนี้ลูกทางนี้
โอ้โหเสียงดังเอาเสียงลงไม่ได้วะนะนึง
เอาเสียงลงไม่ได้บอก
มันมีอะไรเลย
บอก มันก็แบบมีอยู่บ่เฮ้ยก่อน เอากินแล้วก็รู้จักเอ้ยจะนั่น
หอน เสียบกินโอวัลติน
เอามัน
จะยานจะยานนี่ไปเบอร์ ไปทอดท่าของก็ซื้อ
หึ
ยัน
เอาใบ
เอาไป
เอาใบบอก
ยันไดโนเสาร์
เออเอาไว้ละเอาไว้ละ
โอ้ย
นางเงียบเลยวะ
เออธรรมดาร่อนละเดือ
จากจุดอ้ายแถวพี่จะทราบ
มันทิพยานไดโนเสาร์เอ้ย
เปิดเพิ่นว่าอันน่ะใบ หนูกลัวติลูกติ หึ
น้ำปั่น
เปิดแน่เปิดแน่
หมดแล้ว
หุยเขาว่าผู้บ้านอันนึง
อ้าวนี่เก๋
เต
เอา
นี่เขาคือนี้คือมีฝนซะ
ตัวนี้มันกุ้งตัวนี้ ฟังเบิ่ง
คือมีฝนหมดลาน
เบิ่งที่
พูด
เปิดเผือ
เปิดอะไร
ยานไดโนเสาร์
ช่วยช่วยไปเรื่อย
โอ้อยากดูอันสวยๆบ่ลูก
อยากดูเจ้าหญิง
ยู
อาจารย์ก็จะแม่นเถอะเทียดย่างกระตือเตะกระดุดกระดุดค่ะ
หนึ่ง อาทิตย์ bye bye แฟนคลับก่อนแม่จะเปิดเถอะแล้วได้ไหม
ไหว
นี่ไดโนเสาร์กัดเนี่ย
เอาไว้เอาไว้
แม่จะฟ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเออเอาใส่มันเอาคืนก่อน
ไหว
เอาไว้
เอาไว้
ได้ละ
เออเอาไว้เปิดอันนี้บอกลูกเปิดอันสวยๆนี่
ทิพยาน
เสือสัตว์ก่อน
นี่ อุ้ยไปค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะพบกับแสบใหม่จ้า
สวัสดีค่ะ